เหมาโบกี้รถไฟไป ยะลา
สิบเก้า ชั่วโมงกับเกือบ ยี่สิบ ชีวิต เราเหมาตู้โดยสารหนึ่งตู้เลยจ้ะ แล้วก็เดี๋ยวจะพาทัวร์บนรถไฟครับว่ามีอะไรบ้างรวมถึงระหว่างทาง มันมีเสน่ห์มากกว่าการนั่งเครื่องบินเยอะเลย ทั้งวิวข้างทาง อาหารระหว่างทาง รวมถึงผู้คนที่สัญจรไปด้วยกัน คนดูจ๋านี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่ผมนั่งรถไฟไปยะลานะ นี่เป็นครั้งที่สองแล้วที่เราไปกันเยอะขนาดนี้เพราะว่าน้องนายโปรดิวเซอร์คู่บุญผมเนี่ยครับลาออกแล้วก็กลับบ้านที่ยะลาไปแต่งงาน มันก็เลยทำให้เกิดเรื่องราวที่คนดูจะได้ดูกันในคลิปนี้แหละ อาสาพาไปหลงเหมารถไฟไปยะลา กดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะจ๊ะ เรามาเริ่มกันที่สถานีกลางบางซื่อ
อะไรอะปรึกษาอะไรกันอะ
ใช่ ยังอยู่กับรายการอาสาพาไปหลงนะคะ แต่ตอนนี้เจ้าของช่องยังไม่มาถ้าเจ้าของช่องยังมาไม่ทัน
ตอนนี้ยังไง
ทุกคนในทีมก็จะไปกันละ เพราะว่าเรา
ไม่รอนะ ไม่รอนะคะ
มีตัวแล้ว เพราะฉะนั้นตอนนี้ ไป พี่ว่านไปก่อนนะเดี๋ยวเจอกันที่ยะลา
ใครยังไม่เคยมาสถานีกลางบางซื่อบ้างยกมือขึ้น
เขา อ๋อเขามาฉีดวัคซีน
อ๋ออะไรวะ สามารถด่าผมว่าโง่ได้นะครับ เพราะว่าไม่เคยมาจริงๆเนาะอ่ะพิมพ์บอกทีนะครับ ใครยังไม่เคยมาสถานีกลางบางซื่อเดี๋ยวพาไปดูข้างในก่อน มันจะประมาณนี้
อ๋อหลายคนไม่เคยมา ผมก็ไม่เคยมาเหมือนกันครับ เฮ้ย เหมือนสนามบินเหมือนกันนะ และที่นั่งนี้น่าจะคุ้นหน้าคุ้นตานะครับ มาจากหัวลำโพงนั่นเอง น่ารักเลยก็เลยทำให้มีความคลาสสิกเนาะ ใครจะมานะครับ ผมแนะนำว่าจองในเว็บไซต์ก่อนชัวร์กว่าเนาะ หรือใครจะมาจองตรงนี้ก็ได้ จริง ๆ ชื่อใหม่เขาชื่อสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์นะ แต่มันชินชื่อสถานีกลางบางซื่อไปแล้ว แล้วแต่จะเรียกแล้วกัน แล้วเขาก็มีของกินขายเป็นหย่อมๆนะ ก็เผื่อใครหิวเนาะ
ทำไมเพิ่งมาคะ
ฮะ
ทำไมเพิ่งมา
พี่นึกว่าต้องออกจากบ้านสามโมงครึ่ง
พี่ก็เลย แต่ว่ารถไฟออกสามโมงครึ่ง
เพิ่ง เออรถไฟออกสามโมงครึ่ง
พี่ก็เลยทำอะไรอยู่
นั่งดูซีรีส์อยู่
ประกาศท่านผู้โดยสารรถไฟมาแล้วนะ จะเพิ่งมาขอกินอีกสองคำ เตรียมตัวให้พร้อมเราได้กันสิบเก้าชั่วโมง วิ่งขี้แตกเลยครับตอนนี้นะ รถไฟก็จะมาจอดแบบนี้เหมือนเวลาเราไปเที่ยวญี่ปุ่นเลยนะ แต่ว่ารถไฟเก่าเหมือนเดิม <laughs> ตู้ที่เราจองนะครับเป็นตู้รถไฟชั้นหนึ่งราคาเหมาห้อง สองพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด บาท
เฮ้ยอารมณ์แบบแฮร์รี่พอตเตอร์นะ
เต้นอ่ะไม่เคยขึ้นนี้เลย
เออ ก็จะเป็นทางเดินแคบๆแบบนี้นะครับ เออ นี่
รูมทัวร์
room tour นะครับ อันนี้ห้องของเราสองคนก็ใครที่ไม่เคยนั่งรถไฟชั้นหนึ่งนะครับ อันเนี้ยความน่ารักก็คือเนี่ยเรามีห้องแบบนี้ใช่ไหม แล้วก็เปิดเลย อ่า อันนี้ไม่ใช่ตู้เสื้อผ้าแต่อย่างใดนะครับ แต่ว่านี่เป็น connecting room นะ อ่า
นี่
My friend
my friend
หายตอนแรกเขาคิดว่าเป็นห้องน้ำ
ไม่ใช่ไม่ใช่ อันนั้นสบายไปค่ะ
นึกว่ามีห้องน้ำในตัวโถ
เออ ตรงข้างหลังที่เดินมาเนี่ยนะครับ ก็จะมีส้วมนะครับส้วมชั้นหนึ่งนะครับ เป็นส้วมส้วมยองๆเหมือนกันนะ แต่ว่ามีแอร์ครับ แล้วก็มีสายชำระนะ เอาไว้ฉีดตูดได้ฮะมีห้องอาบน้ำด้วยเหรอ นี่ห้องอาบน้ำอันแน่ ห้องอาบน้ำนะครับ มีชักโครกแล้วก็ฝักบัว มีน้ำอุ่นให้ เออ แล้วก็ตรงนี้นะครับ ก็จะมีประตูตรงนี้
อย่าเปิด
อย่าเปิด อย่าโดดลงไป มันจะเจ็บเอา
เมื่อกี้เราพาไปดูชั้นหนึ่งมาแล้วเดี๋ยวเราจะพามาดูตู้นอนชั้นสองซึ่งชั้นสองเนี่ยก็จะมีทั้งแบบแอร์แล้วก็แบบพัดลมซึ่งแบบแอร์นะเตียงล่างนั่งไปยะลาเก้าร้อยสี่สิบบาทส่วนเตียงบนก็แปดร้อยเจ็ดสิบบาทอ่าใครมาคนเดียวนะครับก็จะได้เพื่อนร่วมทางนั่งหันหน้าชนกันส่วนตอนกลางคืนนะครับเขาถึงจะเปิดเตียงบนออกมาอ่ามาเล่าถึงชั้นสองแบบไม่มีแอร์กันบ้างครับราคานั่งไปยะลานะห้าร้อยเจ็ดสิบบาทเอาจริงๆมันก็ไม่ได้ร้อนอะไรครับลมโกรกตลอดทางเนาะอารมณ์ก็จะเหมือนนั่งรถทัวร์นะครับและสุดท้ายนี่คือตู้นอนชั้นสามนั่งไปยะลาสามร้อยห้าสิบสี่บาทเบาะปรับไม่ได้สำหรับใครที่คิดว่าแก้มคนของคุณแข็งแรงพอนั่งชั้นสามประหยัดไปได้เยอะ
อ๋ออันนี้ก็มาตรวจตั๋วใช่ไหมครับ อ่าตรวจตั๋ว นี่น้องออยกับน้องโม น้องออยเป็นครีเอทีฟน้องโมเป็น editor ของกมน ซึ่งในห้องนะครับ ก็ได้เหมือนกันทุกคนเนาะก็จะมีอ่างเล็กเอาไว้ล้างหน้าแปรงฟันอะไรอย่างนี้
แต่ปาก็อยู่ข้างบนสุดเลย
อ่าใช่ อันนี้เหมือนเดิม ปลั๊กมันจะอยู่ข้างบน รอบไปแล้วมือถือพี่ตกมา
จริงเหรอ
อ่า มีนี่มีตะกร้าแล้ว มีตะกร้าแล้วสถานีแรกมาแล้วขนมขึ้นมาครับ ปกติเขาจะขายต้องแบบเอ่อท้ายขบวนมาถึงตรงนี้เลยนะครับ อ้าวแล้วพี่ไม่ลงเหรอครับ อ๋อคือขึ้นมาแล้วเดี๋ยวลงสถานีหน้า ลงขายเลยครับ
เนี่ยขายพวกนี้ครับ
นี่เฮ้ยพี่ไข่ไข่
ไข่นกกระทาไข่ไก่
เอาไข่นกกระทาหนึ่งแล้วก็ไข่ไก่หนึ่งแล้วกันครับ นี่ครับลุงครับ
ขอบคุณมากครับ
ลุงขอบคุณครับ เราก็จะผ่านนครปฐม
กำลังกำลังจะล็อกเลย
พี่ชอบมากเลยเนี่ยคือกูก็จองไว้เยอะแยะ จองไว้ทั้งโบกี้ชอบนี่กว่านี่นี่อยู่กันครบนะอยู่ครึ่งออฟฟิศแต่มีคนหนึ่งเว้ย
มาห้องเดียวครบ
แม่งตัดงานก็บอกเฮ้ยขยันยังวะอ๋อมันรับฝิ่นว่ะ
ขึ้นคอนแทคให้ตรงนี้ครับ
เออ ไม่ต้องแคร์นะเจ้านายมา เออแต่ฝั่งนี้มันจะไม่ค่อยเหม็นฉี่เท่าไหร่ไงฝั่งพี่นี่แบบแอมโมเนีย
ดีมันมันจะได้ตื่น
จะได้ไม่เป็นลม
ฉี่หนูไม่ใช่หนูแล้วของหนูนี่นะคะ
นั่นจริงด้วยนะ
ยังไม่ได้ฉี่
ที่ผ่านบ้านใครบ้างอ่ะ
บ้านพี่อ๋อง
อ่าเดี๋ยวผ่านบ้านอ๋องก่อน
สถานีหน้าราชบุรีครับ
บอกว่าถ้าถึงลาดลีต้องซื้อ
ซื้ออะไรนะพี่อ๋อง
ซื้อก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวสิบบาทตรงชานชาลา
นี่ไอ้ใส่ถุงมา
ใช่ใช่
ไอ้ใส่กล่องใส่กล่องกล่องกล่องโฟมอ่ะ
ใช่ใช่ใช่
รอบเวลาพี่ก็สั่งสั่งขึ้นมากิน อย่างแห้ง
แต่อร่อยแต่อร่อย
มันจะหวานก๋วยเตี๋ยวเชื่อมก๋วยเตี๋ยวเชื่อมเดี๋ยวผ่านบ้านอ๋องก่อนนะที่ที่ลาดลีนะครับ แล้วก็ step ถัดไปก็จะเป็นหาดใหญ่คนหาดใหญ่เออหาดใหญ่มีอะไรเหนียวไก่โคตรเค็ม จริงๆ แต่อร่อยนะต้องกินกับข้าวเหนียวกินเปล่าๆนี่คือแบบเหมือนเหมือนอมบ๊วยอ่ะแล้วก็หลังจากนั้นก็บ้านอ้อยก็คือไปยะลา
บอกจะบอกจะบอกผ่านภูเก็ตก็ไม่ได้ไม่มี
ภูเก็ตภูเก็ตไม่มีรถไฟ
ถึงภูเก็ตไม่มีรถไฟอ่ะ
เครื่องบินเท่านั้น
แต่หัวใจมีงานฝิ่นนะเว้ย
เฮ้ย
โบนัสมันต้องเอา
และพระอาทิตย์โพเพก็เป็นสัญญาณเรียกพนักงานรถไฟ
เอ้ยเรียกจังเลย เย็นทุกทีต้องมาปูเตียงให้ทุกที แต่ผมเต็มใจบริการนะครับ เราก็จะเอาฟูกมาปูแบบนี้ ใส่หมอนหอมๆลงไปนะ เออ
ใส่ราวกันตกลงไปนะเผื่อใครนอนดิ้น
เสร็จแล้วครับนี่ครับ นอนชั้นบนเนี่ยสบายครับ ส่วนชั้นล่างเนี่ยก็จะมองเห็นวิวข้างนอกด้วยนะ
รวมถึงตู้นอนชั้นสองก็จะถูกปูเตียงเช่นเดียวกัน โอ้โหเหมือนช่องเก็บสัมภาระบนเครื่องบินเลยนะครับ
ไม่ใช่ค่ะที่เตียงค่ะ
คุณพี่สุดสวยก็จะปูเตียงให้อย่างดี และมีม่านปิดเพื่อความเป็นส่วนตัว
นี่เคยมีคนตกมาไหมครับ
ไม่มีครับ
แข็งแรงอยู่นะ
ไม่เป็นไรหรอก
แต่หน้าไม่ค่อยมั่นใจนะ อ่ามีบันไดตรงนี้นะครับ แล้วเราก็จะปีนขึ้นไปอ่าเดี๋ยววันนี้ผมนอนข้างบนพี่อานอนข้างล่างหนาวจัดเลยแต่ว่าก็มีวิธีใช่ไหมครับ วิธีคลายหนาวก็คือ
คือหมุนหมุน หมุนนี่เนี่ยครับหมุน
ไม่เห็นคลายหนาวเลยพี่ อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่หมุนนมหมุนแอร์โอ้ ขอบคุณค่ะอ่าระบบแอร์รถตู้ แล้วก็คุณคนนี้นะครับ คือผ้าห่มนะ ซึ่งผมบอกเลยว่า ไม่มีทาง พอแน่นอนรอบที่แล้วหนาวเกือบตายนะครับ อากาศเนี่ยตอนนี้ผมว่าน่าจะอยู่ประมาณ สิบแปดอะไรเงี้ยใครมาก็เอาเครื่องนุ่งห่ม ผ้าห่มกันเอง เอ
และสัญญาณโพเพก็เป็นสัญญาณให้กระเพาะอาหารของเรา ร้องดังโครกครากหาอะไรกินกันดีกว่า เขามีตู้เสบียงจ้ะกลับมาแล้วกลับมาสักทีหายไปนานมากเลยนะครับ แล้วเขาก็จะมีอาหารเป็นเซตต่างๆ ราคาก็กลางๆ แพงพอประมาณหนึ่งร้อยเก้าสิบบาทนะครับเผื่อใครขี้เกียจหาของกินมาตุนเอาไว้เดี๋ยวน้องสั่งอาหารเลยนะเดี๋ยวพี่จะไปทำเตรียมเอาไว้น้องจะได้รอในห้องครับผมเอาปลากระพงทอดน้ำตาครับอ่ะไม่มีครับปลากระพงร้องไห้ไม่ได้ครับเอองั้นเอาผัดไทยกุ้งหมดครับไม่มีครับวันนี้มีแต่กุ้งสดครับสั่งดีๆนะไอ้บ้านี่ และเราก็เป็นตัวการทำให้ตู้เสบียงเต็มนะครับซึ่งอาหารต่างๆเนี่ยเขาทำสดๆบนรถไฟเลยนะนี่ Star Egg ไข่ดาวกับ Beautiful Rice ข้าวสวยหุงสดๆบรรยากาศดีเลยนะครับลมจะโกรกเข้ามาทางหน้าต่างและ appetizer ของเราวันนี้ขายอะไรครับพี่ อ๋อขนมหม้อแกงเพชรบุรีนั่นเองและความละมุนละไมนั้นก็เป็นสัญญาณว่าเราถึงเพชรบุรีแล้วโอ้โหหม้อแกงน่ากินมากอ้าวนอนคืนเดียวเหมือนได้เที่ยวทั่วไทยเลยนะครับจริงๆแล้วตู้เสบียงไม่ได้เปิดเพลงแบบนี้แต่ว่าเป็นเพลงโจ๊ะโจ๊ะสร้างความบันเทิงให้ผู้โดยสารทั่วไปและสร้างความจังไรให้ผู้โดยสารคนนี้นี่แหละครับที่เขาเรียกว่าตู้เสบียงระเบียงดึงดาวครับพี่ปิดเพลงได้ไหมครับพนักงานผมมันไม่ไหวแล้วครับ
นายหยุดเต้นมากินข้าวครับ
และนี่คือเซตแกงที่มาพร้อมกับ Beautiful Rice และ Star Egg <laughs> แล้วก็มี No Taste Soup แปลว่าอะไรแกงจืดครับมี Fried Rice ด้วยนะครับข้าวผัดครับ
เออแปลถูกอย่างหนึ่งก็ยังดี
Chicken Teriyaki ครับเป็นไก่ที่โตในรถไฟครับมาเลยเต้นขนาดนี้นะครับ
อ้าว
หมูอร่อยดีนะเธอหยุดเต้นแล้วก็กินได้แล้ว หยุดไม่ได้ค่ะจนกว่าเขาจะปิดเพลงค่ะ ขอให้กรดไหลย้อนและนอนไม่ได้ร้องไห้ริมทางรถไฟ พอเรากินเสร็จก็มีคนบังเอิญไปสับสวิตช์พระอาทิตย์ลง และเปิดสวิตช์พระอาทิตย์อีกทีในตอนเช้า แสงสว่างรำไรนั้นเป็นเหมือนนาฬิกาปลุกประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของผู้โดยสารไม่ได้นอนหรอกคนดู
ข้างล่างเป็นยังไงอะ แต่เธออยู่ข้างล่างอะเราอยู่ข้างบนอะ แอร์อยู่เนี่ย โอ้ หาดใหญ่แล้วเด็กๆ
ห้องนี้เพิ่งตื่นค่ะ
หาดใหญ่แล้วครับ พาไปได้แล้ว หนาวเหมือนแช่แข็งอะ เหนียวไก่มานี่คุณป้าเหนียวไก่มา ขายมากี่ปีแล้วจ๊ะ
ขายห้าสิบปีเลย
ฮะ
ตั้งหน่อย จะตั้งหา
ห้าสิบห้าสิบปีแล้วครับ
จ้า
ตั้งแต่กี่ขวบครับเนี่ย
ตั้งแต่ยี่ยี่สิบกว่านี่สี่สิบกว่า
อุ้ยตอนนี้ป้าก็เท่าไหร่แล้วเนี่ย
เจ็ดสิบสาม
อุ้ยทำไมแข็งแรงจังเลยอ่ะ หาดใหญ่ ถึงขนาดจะต้องลงมาสังเคราะห์แสงนะครับข้างล่างนี่คือ <laughs> สวรรค์นะเพราะว่าบนรถไฟมันหนาวมากเว้ยแล้วก็ตรงนี้ก็จะมีหลายอย่างให้ได้เลือกซื้อนะแต่ว่าเขาจะจอดประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีก็ต้องรีบหน่อยทอดหาดใหญ่ที่ เขาทำไมเขาเริ่มมาจากบนรถไฟใช่ไหมพี่ ไม่ใช่แบบว่าในในเมืองใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่คือจะเป็นสถานีสถานีรถไฟเลย
อ๋อเริ่มมากี่ปีแล้วครับ
ประมาณสามสิบปี
สามสิบปีเหรอขายไก่เนี่ยนะ
ใช่ ขายตั้งแต่อายุสิบหกสิบเจ็ดปี
จริงเหรอครับตอนนี้ก็
สี่สิบสี่แล้ว
อ่ายังสาวอยู่เลย เฮ้ยเฮ้ยรถไฟเหมือนจะเลื่อน เฮ้ยมีคนกินเหนียวไก่ไม่รอว่ะ นี่ไหนขอดูซิว่าไก่ยายเป็นยังไงไก่เนี่ยเป็นคือเป็นต้นตำรับนอกจากต้นตำรับแล้วเนี่ยไก่นี่คือเป็นน่องไก่ของบรรพบุรุษ แล้วก็มี เหนียวไก่แบบนี้แล้วก็มีหอมเจียวนะครับ อุ้ยร้านยายอร่อยอืมร้านยายอร่อย คือไก่ทอดหาดใหญ่เขาจะมีความเค็มประมาณหนึ่งนะบางร้านก็จะเค็มปื๊ดเลยแต่ผมว่าของของยายกำลังดีน่องยายกำลังดีครับ ต้นกำเนิดไก่ทอดหาดใหญ่เนี่ยมันไม่ใช่ร้านที่อยู่ในเมืองที่คนไปกินเยอะๆนะต้นกำเนิดคำว่าไก่ทอดหาดใหญ่นะคือเกิดที่สถานีรถไฟครับเราจะเห็นว่าเมื่อกี้ลงไปก็จะเจอยายเจอคุณป้าขายมายี่สิบปีแล้วลูกสามสิบปีแล้วลูกสี่สิบปีแล้วลูกแล้วก็ขายอย่างเงี้ยทั้งครอบครัวนะครับอืม อร่อย
คนดูจ๋าเราใกล้ถึงเข้าไปทุกทีทุกทีขอเดินเล่นในรถไฟหน่อยละกันเนาะ
สวัสดีครับไปไหนกันน่ะ
เซลฟี่ได้ไหมคะลงยะลาค่ะ
ได้สี เหมือนกันไปลงยะลาเหมือนกันครับ
อ๋อไปเที่ยวยะลาเหรอคะครั้งแรกหรือเปล่า
น้องน้องในทีมแต่งงานลงยะลา
อ๋อ ที่มาเป็นทีมเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับนี่ผมเหมาโบกี้มาเหมาเห้มาตู้ไปตู้
โอ ขออนุญาตเซลฟี่นิดนึง
อันนี้กลับบ้านเหรอครับ
ใช่ค่ะ
เราอยู่ตรงไหนอ่ะ
อยู่รามันค่ะ
อยู่รามันใช่ไหมครับเออตอนนี้เหมือนแบบยะลาเป็นบ้านหลังที่สองครับไปบ่อยมากนี่รอบรอบที่เท่าไหร่
ใช่ค่ะ ไม่ได้น่ากลัวเลยใช่ไหมคะ
มันน่ากลัว
สนุก
ไปครั้งแรกรู้สึกว่าเฮ้ยมันน่ารักกว่าปกติมากๆใช่ของกินอร่อยมาก
ของกินอร่อย สตรีทฟู้ดนี้โอ้ย
นี่คือพี่ไปถึงพี่จะวิ่งไปหาซุปเนื้อก่อน
ได้ใช่ใช่ซุปเนื้อขึ้นชื่อ
แล้วก็ ซุปเนื้อกับเนี่ยผัดเนื้อแดง
อ่า
เออมันแบบร้านทุกร้านตามสั่งต้องมีอะไรเงี้ยครับอันนี้นี่รู้จักกันไหมครับ
ไม่รู้
<laughs> ผมชอบมากเคยนั่งรถไฟอย่างนี้ทีหนึ่งแล้วก็จะอ่านั่งข้างกับคุณคุณป้าเออใช่แล้วก็
คนแปลกหน้า <laughs> แล้วก็จะมีเรื่องเล่าคุยกันเออ
เออคุยกันไม่เอาไม่ได้แฟนนะ
ก็ไม่ใช่
<laughs> แซวนะพี่นะ เจอกันนะครับกลับบ้านให้สนุกนะครับ
ค่ะเดินเจอกันนะคะค่ะ ค่ะ
คนหลัก นั่งมากี่ชั่วโมงครับ ห้าสิบแปดชั่วโมงนะ สิบแปดชั่วโมงจากจากกรุงเทพแล้วครับ แล้วแล้วชั้นสามนี่เวลาเวลานอนนี่มีมีเทคนิคไง แล้วเอนได้เราเราลาบได้ ถ้านั่งอยู่ตอนเนี้ย เรารู้สึกว่าชั้นสามสบายกว่านะเพราะถ้าไปข้างหน้ามันหนาวมากหนาวแบบเมื่อคืนเกือบตายเหมือนแช่แข็งถ้าผมตายวันรถคือไม่เน่าอ่ะ ได้เดินทางปลอดภัยนะครับ ปวดหลังไว้นั่งมากี่ชั่วโมงแล้ว นั่งมากี่ชั่วโมงครับ นั่งมาจากไหน
เจ็บอ่ะ
โอ้โหปวดหลังนะ
อันนี้พี่ทำของยูทูบเหรอ
ใช่ใช่อาสาพาไปหลงครับ
เคยเห็นอยู่
ไม่เห็นอยู่ใช่ไหม เรามันก็ดังกันนะ
และกลิ่นไอของความอบอุ่นก็ปะทะเข้าจมูกเมื่อเราเข้าสู่ดินแดนยะลา ข้อดีก็คือสถานีรถไฟเขาอยู่ในตัวเมืองเลยนะ
ตากล้องระวังรถไฟชนนะอย่าเข้าไปหน่อย
ครับ ครับ เย้ ใครเคยดูคลิปที่นั่งรถไฟมายะลารอบที่แล้วเนี่ยก็คือมาหานายเหมือนกันตอนนั้นมา
อ่ะ
ใช่
ตามนายกลับไปทำงาน
แต่ตอนนี้มาทำอะไร
ใช่
ตอนนี้คือมางานแต่งงานของนายเพราะนายตอนนี้นายได้มาสร้างครอบครัวตรงนี้แล้วแล้วก็จะไม่กลับไปกรุงเทพแล้ว
อ่าอาจจะกลับอยู่ดี
การเดินทางอ่ะมันไม่ใช่แค่จุดหมายระหว่างทางต่างหากที่มันทำให้เราตักตวงทุกความสุขเอาไว้มันคงเหมือนการเดินทางกับน้องคนนี้ครับนายน้องชายของผมอยู่ด้วยกันตั้งแต่เปิดรายการวันนี้น้องลาออกมามีครอบครัวหลังจากนี้เราคงจะมีปลายทางคนละปลายทางแต่ระหว่างทางที่ได้เดินทางมาร่วมกันอยากให้รู้ไว้นะน้อง ว่ามันยอดเยี่ยมที่สุดเลย